คุณนัทคะ ถ้าซื้อที่ดินเนี่ยต้องถมที่ดินเป็นเวลาสักกี่ปีคะก่อนจะทำการก่อสร้าง
โอ้โห พูดยาก เรื่องนี้คือพูดยากมาก เพราะว่าในที่ดินแต่ละที่หรือแต่ละจังหวัดเนี่ยมันมีภูมิศาสตร์ไม่เหมือนกันเนาะ อย่างเช่นในกรุงเทพเนี่ยดินมันจะมีความเป็นฟองน้ำเวลาเราตอกเสาเข็มที่บ้านเนี่ย ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลจะสังเกตว่าเสาเข็มเนี่ยจะใช้เข็มค่อนข้างยาวนะ ประมาณ 20-23 เมตร เป็น standard เลย แต่ว่าก็แล้วแต่พื้นที่อีกนะเราถ้าถามว่าต้องถมดินไว้นานเท่าไหร่เนี่ยมันตอบไม่ได้เลย เพราะว่าเราไม่รู้ประวัติของที่ดินแปลงนั้น ถ้าเกิดว่ามันมีบ้านไปกดทับเนี่ยดินมันก็อาจจะมีการยุบตัวได้บ้างนะครับ แต่ว่าเท่าที่เคยทำมานะ พวกภาคตะวันออกดินจะไม่ค่อยยุบ เพราะว่าภาคตะวันออกเนี่ยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นเขาเนาะ เวลาตอกเสาเข็มไปเนี่ยจะตอกไม่ลึกเลย ก็คือประมาณแบบ 6 เมตร ไม่เกิน 10 เมตรอย่างเงี้ย แล้วตัวดินเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างแน่นกว่า อันเนี้ยต้องบอกว่ามันแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ที่ดินแล้วแต่ location ว่าอยู่ตรงไหนด้วยนะ สิ่งที่สามารถทำได้ก็คือสามารถทำ soil test ได้นะครับ การทำ soil test เนี่ยมันเป็น solution ที่สามารถแก้ปัญหาได้เนาะ พวกบ้านแพงๆ หรือโครงการที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงเนี่ย ปกติเขาก็จะทำ soil test ก่อนที่เขาจะเริ่มตอกเข็มทำฐานรากนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยเห็นว่าบ้านปกติเขาทำกัน เขาก็จะตอกเสาเข็มลงไป แล้วเราก็ไป test load ที่เสาเข็มนะครับว่ามันสามารถรับน้ำหนักได้กี่ตันกี่ตัน ถ้าเกิดว่าดินมันยุบมันมีช่องว่างระหว่างดินกับตัวบ้านเนี่ยก็ไปปิดโพรงเอา อันเนี้ยก็คือวิธีแก้ปัญหา เพราะว่ามันเกิดขึ้นไม่บ่อยหรอก 5 ปี 10 ปี 15 ปีมันถึงจะเกิด ถ้าเกิดว่าใครมีความกังวลว่าที่ดินตัวเองเนี่ยมันจะสามารถรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ แล้วก็มันจะทรุดไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แนะนำให้ทำ soil test ไปเลยดีกว่านะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมติดตามเพจ Nat Pocket Dev ครับ